ครับผมคลิปนี้จะเป็นการตั้งค่านะครับ ตัวจับเวลาถอยหลังนะครับผมครับสมมุติว่าเราต้องการไปที่หน้าจับเวลาถอยหลังนะครับ ให้เรากดปุ่มโหมดล่างซ้ายนะครับ ไปที่หน้า TA TA คือจับเวลาถอยหลังนะครับ เวลาเรากดจะขึ้นแบบนี้ครับ อันนี้อันนี้ถ้ายังไม่ได้ตั้งยังไม่ได้ตั้งค่าจะขึ้นแบบนี้นะครับ ผมให้เรากดปุ่ม stop ชั่วคราวก่อนนะครับ ฝั่งนี้นะครับผมแล้วเรากดปุ่มบนซ้ายนะครับ เป็นการรีเซ็ตครับครับ สมมุติว่าว่าเราต้องการตั้งถอยหลัง ห้า วินาทีนะครับ ให้เรากดปุ่มล่างล่างขวาหนึ่งครั้งครับ ตั้งถอยหลัง ห้า วินาทีนะครับ เราอันนี้ชั่วโมงเราไม่ตั้งเรากดเลื่อนเลยนะครับ เรากดปุ่มโหมดล่างซ้ายนะครับ อันนี้นาทีสมมุติว่าเราไม่ตั้งนะครับ ถ้าเราตั้งให้เรากดปุ่มบนขวาได้เลยครับ อันนี้สมมุติว่าเราผมจะตั้งย้อนหลัง ห้า วินาทีนะครับจับเวลาถอยหลัง ห้า นาที ห้า วินาทีนะครับ แบบนี้เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมให้เรากดปุ่มล่างขวารีเซ็ตได้เลยครับ แบบนี้นะครับผมวิธีวิธีใช้งานก็คือกดปุ่มบนขวาได้เลยครับสาม สอง พอครบพอครบในการที่เราตั้งค่าไว้ก็จะมีเสียงปลุกแบบนี้นะครับ ถ้าเรากดหยุดเรากดปุ่มบนขวาได้เลยครับ แบบนี้เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมครับหากลูกค้าหากลูกค้าทำแล้วใช้ตามๆไม่ได้นะครับ หรือยังไงลูกค้าทักมาที่ inbox page ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินติดต่อกลับนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ